เรียนท่านประธานที่เคารพ ขออนุญาตอ่านรายนามผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายญาณวุฒิ มุยใยบัว นางสาวกัญจนี พันมณี นางสาวปุญจภัทร อารี เด็กชายพงษ์พัฒน์ ศรีแก้ว นายชลสิทธิ์ มโนสม นายกิตติณัฐ ทัดงามนาค นางสาวพัชรี แก้วแสงสุข นายภานุกร ภู่บัว นายทัชนะ ชาติเหิม นายจิ้นเหวินจู เด็กชายประภังกร นพมาลัย นางสาวเปมิกา ทานัน นางสาวรุ่งตะวัน มรกตเขียว นางสาวกมลลักษณ์ ก่อเกียรติถากูล นางสาวลักษมน ก่อเกียรติถากูล นางสาวรัตนาวดี อรุณ เด็กชายณัชนนท์ อินอ่อน และนายชาญวิทย์ ห้องเพชร